เอาติแหละ เอาให้ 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 อับ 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 เธอมักขนมทอดเด้
ขนมกล้วยทอด
เออ กล้วยทอดเธอมักหลาย สุขสบายดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คน เอฟซี สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้อยู่ กทม. นะพี่น้องเนาะ ผู้อยู่ต่างประเทศ บัดเฮาต่องานจากตาแหลวนะพี่น้องเนาะ ก็มานี่แหละ มาวัดโพธิ์ไชย เฮาเดินทางออกประมาณตี 3 เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ 3 โมงเช้า เอ้ย ตี 3 ตี 3 เมื่อคืนนี่เดินขับมาฮอดที่ก็สิประมาณ 6 โมง 7 โมงอะ 6 โมง 5 โมงปลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮอด 6 โมง บ่ฮอดอยู่ เพิ่นสิฉลองสิมเพิ่น โอ้ย สิมเพิ่นงามเด้อพี่น้องเด้อ มางาน 12 ล้อ 10 ล้อก็มาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ยังแต่รถเวทีสิมาฮอด แต่เก่าวัดนี่หั่นสิมีกวาง เพิ่นเลี้ยงกวางไว้เนาะพี่น้องเนาะ โตบักใหญ่ เพิ่น ไปพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ตอนเช้าทางพระลานชัยเนาะพี่น้องเนาะ ทางเลข 9 ไปพี่น้อง รอเบิ่งเฮา เห็นไหมพี่น้อง มาฮอดเรียบร้อยตอนเช้าๆ มาฮอด อุ้ย เดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ฮอด จากตาแหลวมาตอนเช้า ทางเลข 9 พี่น้อง เส้นทางเลข 9 อยู่โพธิ์ไชย พระลานชัยเนาะพี่น้องเนาะ เมืองพระลานชัย มาฮอด มีวงดนตรี มีวงดนตรี โอ้ย มาฉลองงานบุญฉลองสิมเพิ่นบ่ คือกลุ่มเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้พี่น้อง นี่ นี่ สิมเพิ่นเฮ็ด โอ้ย มาหลายฟ้าหลายปีหาก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิมเพิ่น เข้ามาฮอด นี่เด้พี่น้อง มาฮอดหมดแล้ว ครบหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รถฮุนไดจานำแน่ แล้วก็รถ 12 ล้อ เครื่องเสียง แล้วมีรถโต๊ะตั่ง ส่วนรถเวทียังมาบ่ฮอดเลยพี่น้อง ตามหลังมา โอ้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งสิมเพิ่น พี่น้องเนาะ โอ้ย มีสัญลักษณ์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ กงกวำกงเกวียน พี่น้องเนาะ โอ้ สิมเพิ่น มีพญานาค โอ้ ขึ้นทางขึ้นสามช่อง สองสามเนาะ สองเนาะ เนาะ สิมเพิ่น โอ้ พุทธสิมมา เนาะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ฮุ่งเฮืองเรืองเหลื่อมดีนะพี่น้องเนาะ งามดี สิมบ้านเพิ่น นี่พี่น้อง เฮาได้มาฮอดพอดี 9 โมง เฮา 3 โมงเนาะพี่น้อง คือตี 3 ก็แล่นออกมาฮอดพี้กะ 6 โมง 5 โมงปลายเนาะพี่น้องเนาะ 5 โมง 59 5 โมง 58 ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาฮอด นี่แหละพี่น้อง มาฮอดวัดเพิ่นก็เลยว่า นี่พี่น้อง ตั้งแต่เวทีเนาะพี่น้อง ก็สิตั้งเวที ก็สิเล่นดนตรี ก็สิเป็นมื้ออื่นกับมื้อฮือเนาะ 14 กับ 15 เด้อพี่น้องเด้อ บุญเพิ่น เฮาก็ฉลองสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ฉลองสองมื้อ แต่เก่านี่ โห กวางเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ มาครั้งนี้ เพิ่นก็สิเอากวางเนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดนี่เพิ่นมีกวางไว้แต่ใดมาเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ให้พี่ให้น้อง ให้พ่อให้แม่ ผู้ที่มาทำบุญได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งว่า โอ้ กวางโตเป็นๆ นี่มันเป็นโตแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เคยมาเทื่อหนึ่งแล้ว เคยแล้ว เคยแล้ว นี่ นี่พี่น้อง โอ้ กวางโตเป็นๆ เอาหยังมาต้อนเด้ บ่ได้เอาหยังมาต้อนซ้ำเด้อ นี่พี่น้อง กวาง โอ้ย เขากะ นี่พี่น้อง
ตัวบักใหญ่
อุ้ย เขามันนี่
ตัวแม่
กวางเนาะพี่น้อง นี่เรียกว่ากวาง ซื้อขนมมาต้อนแม่ ขนมอันทอด มันมักกินเฮียงนี่ มาแต่กี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โตเป็น ขนมันแข็งเลย พี่น้องเนาะ ก็จะเอามาให้พี่ให้น้อง โอ้ย ปรับพอดีเลย เอ้ย อีแดง อีแดง ไอ้แดง
ตัวเห็นลูก ตัวผู้
ตัวผู้เด้ มีเขาให้บอกเขานี่
ลูกตัวแม่
ฮะ
ตัวแม่
ตัวน้อยตัวนั้นนะ ปูนตัวหนึ่ง
ลูกมัน
กวาง นี่แหละกวาง เพิ่นเอิ้นกวาง จื่อไว้เด้อ ใหญ่เด้ ใหญ่ส่ำงัวพุ้นแหละเนาะ ส่ำงัวส่ำอันนั้นพุ้นแหละ
ควาย จังควาย
พุ้นตัวหนึ่งเห็นบ่ จะให้เบิ่ง ขยายเบิ่ง โอ้ ลูกมันนะพี่น้อง กวางน้อยตัวนั้น ให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หางมันพี่นี่พี่น้อง หางมัน นี่หางกวาง นี่พี่น้อง อ่ะ พี่น้องเนาะ เพิ่นเลี้ยงกวางไว้
ต้น
บ่ว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดพอดีเลยทางโป่งตีระฆังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้ามาฮอด หลังจากว่าเฮาพาพี่น้องไปเบิ่งกวางแล้ว กำลังเก็บเครื่องเก็บของลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมที่จะตั้งเวทีก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง เวทีสิตั้งอยู่นี่ นี่ ส่วนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิปิ้นหน้าไปทางพู้นเบื้องพู้น ว่าได้ FC พระลานเนาะ
พระลาน พระลานอยู่ไสแหละ มาหาเด้อบัดนี้ สวยๆ สวยๆ
เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งทางพู้นอีก พู้นละ ทางนอก ทางเบื้องพู้นละ เป็นจั่งใดเนาะ ไปจั่งใดเนาะ เบิ่ง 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 โอ้ ตะกี้ต้นมะขามอยู่นี่เนาะ โอ้ บ่ได้มาแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโพธิ์ไชยนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้มาแต่โดนๆ เลย ก็เลยว่า โอ้ย พุ้นเนาะพี่น้อง มะขามหวานต้นนี้ยังอยู่นี่ แม่นหยังหำ <laughs> เนี่ยพี่น้อง เครื่องเสียงก็ได้ เพิ่นสิเอามาเสริมอีก คือต้องได้ลงเมือพุ้นล่ะ สิได้เสริมเครื่องเสียงอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หัวหน้าเพิ่นว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โคตรหนาวเด้ บรรยากาศยามเช้าอยู่นี่แหละ พระลานไชยเนาะ ทางเลข 9 ทางเลขที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ ของแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะพี่น้อง อยู่แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ หนาวพี่น้อง ขึ้นมาพี้พัด มื้อวานมื้อซืนนี่ โอ้ย บ่ได้หนาวปานนี้พี่น้องเนาะ เนี่ย โอ้ย เส้นทางเลข 9 พี่น้อง หลังจากเห็นกวางเมื่อกี้เลยสิไปซื้อขนมนะพี่น้องเนาะ มาให้ <laughs> อ่ะ ไป ไปพี่น้อง ย่างมาทางพี้ โอ้ย ไปพี่น้องเลาะเส้นทางเลข 9 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะ น้องมาฮอดฮ้าน โอ้ย แต่เก่าเพิ่นขายเฝอนำได้อยู่แต่เก่านะ ขายเฝอ ขายข้าวเปียก บ่ พี่น้อง ฮ้านประจำ แต่เก่าคันมาโพธิ์ไชยต้องมาแวะฮ้านนี้นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มาหลายปีแล้ว ก็เลยว่า เออ มาแวะซื้อขนม มาแต่ตะแหลวพอดีออกเล่น มาเล่นดนตรีหักเลยแวะมา ว่ามางานเด้ งานนี่แหละโพธิ์ไชยวันที่ 15 พี่น้องเนาะ เมื่อก่อนเฮามานั่นก็สิมาแวะนี่คือกัน แต่ว่ามาแวะฮ้านเฝอเพิ่นซะก่อนเนาะเนาะ แม่นๆ มาข้อยมากินประจำอยู่นี่นะ
เฝอแซ่บเด้อ
เออ เพราะว่ามันมีฮ้านเดียว
มื้อนี้หลายฮ้าน
แม่นๆๆ มันแซ่บอยู่นี่ มันแซ่บ แซ่บ เพิ่นการันตี เพิ่นคันบ่แซ่บแล้วเพิ่นยินดีคืนเงินอยู่นี่นะ ข้อยมาแล้วข้อยเลยได้กินฟรีตลอด เนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละ ฮอดฮ้านเฝอแล้วก็สิซื้อนี่ไปให้กวางเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพุ้นนะครับ สิตั้งเวทีถ่าเนาะพี่น้อง ตอนเช้าๆ อ่ะ พี่น้อง เอาส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปสรุปไว้ส่ำนี้ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้ ตอนเช้าๆ นะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากไปทาง FC ทุกหม่องทุกบ่อน ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ กทม. และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอสรุปไว้ส่ำนี้ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี